คุณรู้ไหมว่าดวงของคนเกิดวันพุธจะเป็นอย่างไร ในไม่กี่วินาทีต่อจากนี้คุณจะรู้ทุกอย่าง เริ่มจากเรื่องการสื่อสารคนวันนี้ค่อนข้างช่างพูดช่างเจรจา มีความคล่องแคล่วและเป็นคนมีไหวพริบดี ดวงการงานปีนี้เหมาะกับการเปลี่ยนงานใหม่ หรืออาจได้รับการเปลี่ยนตำแหน่งที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ต้องมีสติเสมอทำธุรกิจก็รุ่ง ดวงการเงินให้ระมัดระวังเวลาให้เพื่อนยืมเงิน เพราะอาจจะไม่ได้คืน เงินจากงานประจำหรือธุรกิจยังอยู่ในเกณฑ์ดี ดวงความรักเนื้อหอมมีคนอยากเข้ามาใกล้ชิด จึงต้องเสี่ยงระวังการหลอกจากเพศตรงข้าม อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์